การใช้สเปรย์นะคะมีอันตรายต่อจมูกเด็กไหมคะ ถามว่าการใช้สเปรย์คือจริงๆถามว่าสเปรย์อันตรายกับจมูกเด็กไหมอันดับแรกคือเราจะต้องมาดูก่อนเนาะว่าส่วนประกอบนั้นนะคะคือเป็นน้ำเกลือที่มีความปลอดภัยไหมอ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมติว่าน้องไทนี่โนสของเรานะคะที่เป็นสเปรย์พ่นจมูกสำหรับเด็กนะคะก็จะมีส่วนประกอบก็คือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์เอาง่ายๆก็คือว่าเป็นน้ำเกลือน้ำเกลือที่เราเอาไว้ใช้ล้างตาล้างจมูกทีนี้ถ้าสมมติว่าน้ำเกลือนะคะมาอยู่ในขวดบรรจุอันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ถามว่าแล้วเราใช้สเปรย์น้ำเกลือนะคะเนาะถ้าเราใช้อย่างถูกต้องอ่านะคะแล้วก็ใช้อย่างปลอดภัยนะคะก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายอะไรใดๆกับลูกนะคะหรือคุณแม่แอบเป็นกังวลว่าเฮ้ยโดยที่ว่ามันเป็นสเปรย์หรือเปล่าและมันมันจะแบบว่าฟองเขาเรียกว่าอะไรล่ะสายพ่นมันจะแรงกระแทกจมูกน้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไหมคะอันนี้คือพ่นให้ดูคือคุณแม่ค่ะอาจจะแบบมองเห็นจากในไลฟ์น้องว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบสายที่แบบพุ่งฉีดออกมานะคะจะทำให้ลูกแบบเจ็บแสบระคายเคืองตกใจอะไรใดๆไหมจะต้องบอกเลยว่าถ้าได้ลองจริงๆนะคะจะบอกเลยว่าฝอยละอองนะคะนุ่มละมุนมากนะคะไม่เจ็บไม่แสบไม่สำลักไม่ทำให้ลูกตกใจนะคะเนาะถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีหมายถึงว่าถ้าสมมติเป็นเบบีนะคะยังไม่ให้ความร่วมมือในการที่จะแบบพ่นจมูกนะคะเนาะพ่นสเปรย์น้ำเกลือนะคะที่จมูกก็อาจจะต้องดูแลห่อตัว fix ใบหน้านะคะถ้าเราห่อตัว fix ใบหน้าน้องนะคะก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกระทบกระแทกกระเทือนนะคะที่โพรงจมูกลูกนะคะแต่ถ้าสมมติว่าลูกโตขึ้นมาแล้วให้ความร่วมมือในการล้างจมูกนะคะก็จะแบบจับน้องนั่งเฉยๆแล้วก็ฉีดพ่นนะคะสเปรย์น้ำเกลือเข้าที่โพรงจมูกลูกแบบนี้ก็ได้ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเลือกอย่างเหมาะสมนะคะเนาะแล้วก็มีมาตรฐานการผลิตนะคะเนาะแล้วก็มีอย.มีความเชื่อถือได้นะคะก็มั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยอ่าประมาณนั้นนะคะเนาะสบายใจขึ้นหรือยังอ่า
ผลลัพธ์ของการใช้งานขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะหากกดที่ตะกร้าแม่ไม่ได้กดที่ showcase หน้าช่องของแม่นะคะ